เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีประเด็นร้อนว่า คนที่จองวัคซีนโมเดอร์นาจากโรงพยาบาลเอกชนณปัจจุบันนะครับก็คือตอนกลางเดือนของเดือนตุลาคมยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ มีการประกาศจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้ สามารถที่จะจองวัคซีนโมเดอร์นาเพื่อฉีดเป็นการกระตุ้นในเข็มที่สามนะครับในราคา โดสละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับจึงเป็นประเด็นร้อนกันขึ้นมาเลยตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าประเด็นนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยครับที่ผ่านมานะครับมีหลายๆคนนะครับไปจองวัคซีนโมเดอร์นาของโรงพยาบาลเอกชนในราคาเข็มละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมสองเข็มก็ตกประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย บาทนะซึ่งในตอนแรกมีการประกาศว่าน่าจะเข้ามาในเดือนตุลาคมนะฮะจะฉีดได้ซึ่งบางคนก็รอมากเลย และก็หมอเคยบอกหลายครั้งแล้วบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงแค่นั้นนะครับคือเขารอเป็นเข็มที่หนึ่งเลยนะครับคือยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยไม่อยากฉีดวัคซีนที่มีอยู่ปัจจุบันจะรอแต่โมเดอร์นาซึ่งหมอบอกไว้แล้วว่า เป็นไปได้เหมือนกันว่าการเข้ามาอาจจะล่าช้าอย่ารอเลยนะครับเพราะการรอเนี่ยอันตรายมากนะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับก็รออยู่นะครับแต่บางคนก็รอเป็นเข็มที่สามอีกเช่นกันนะครับแต่ปัจจุบันเดือนตุลาคมก็แล้วนะครับยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะเข้ามาดังนั้นเนี่ย จึงเป็นที่บ่นกันของหลายคนที่จองแล้วก็เสียเงินไปก่อนแล้วด้วยนะครับแต่อยู่ๆนะครับตอนนี้นะครับมีการประกาศมาจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ว่า ให้ทำการ สามารถที่จะจองวัคซีนโมเดอร์นาได้แต่ว่าเป็นแบบกระตุ้นเข็มที่สามนะครับในราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทปรากฏว่าตอนนี้เป็นกระแสร้อนมากเลยนะครับคนที่จองไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วก็เกิดอาการบ่นกันใหญ่เลยนะครับว่าเฮ้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรจองของเขาจองเสียเงินไปแล้วยังไม่ได้นี่กลับมาได้ในราคาที่ถูกด้วยนะครับของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับอันนี้จึงมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มีความเป็นมาอย่างไรครับจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับปกติวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ย เข็มหนึ่งนะครับที่เขาทำการฉีดเนี่ยโดยมาตรฐานเนี่ยก็คือฉีดเข็มละหนึ่งร้อยไมโครกรัมนะครับ และทางที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกาศให้เป็นวัคซีนกระตุ้นของเข็มที่สาม นั้นเนี่ยนะครับ เขาใช้เพียงครึ่งโดสนะครับของโดสปกติคำว่าครึ่งโดสก็คือเท่ากับว่า เท่ากับห้าสิบไมโครกรัมเท่านั้นเองนะครับที่เขาประกาศว่าให้ทำการขายได้ในราคาห้าร้อยสิบห้าบาทนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจึง จะเห็นว่าราคาเนี่ยอาจจะถูกมากนะครับห้าร้อยสิบห้าแต่มันเป็นแค่เพียงห้าสิบไมโครกรัมคำถามก็มีคนถามมาว่า แล้ว ห้าสิบ ไมโครกรัมเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่า มันสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นบอกงี้ก่อนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวัคซีนไฟเซอร์ วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกับวัคซีนโมเดอร์นาแต่โดสที่เขาใช้อะ แค่เพียง สามสิบ ไมโครกรัมเท่านั้นเอง จะเห็นว่าน้อยกว่าโมเดอร์นาตั้งประมาณ สาม เท่ากว่าๆด้วยกัน ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ และโมเดอร์นาแบบครึ่งโดสเนี่ยก็มีงานวิจัยของทางอเมริกานะครับ พบการศึกษาว่าเขาทำการฉีดโมเดอร์นาแบบ เต็มโดสนะครับ เข็มที่หนึ่ง แล้วก็เข็มที่สอง หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ หกถึงแปด เดือน เขาก็ทำการฉีดโมเดอร์นากระตุ้นเป็นเข็มที่สาม โดยใช้แบบครึ่งโดส ปรากฏว่าภูมิคุ้มกันขึ้นได้ดีนะครับ อันนั้นคือเป็นที่มาของการใช้โมเดอร์นาแบบครึ่งโดสเอามากระตุ้น แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นผลงานวิจัย แต่ว่าไม่ใช่เป็นมาตรฐานที่ใช้กันจริงๆนะครับ ว่าจะใช้โมเดอร์นาแบบครึ่งโดสในการกระตุ้นเป็นเข็มที่สามแบบมาตรฐานนะครับ แต่ว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ใช้การอ้างอิงจากงานวิจัยอันนี้นะครับ เพื่อใช้โมเดอร์นาแบบครึ่งโดส ซึ่งคิดว่าน่าจะสามารถกระตุ้นได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในงานวิจัยที่หมอพูดถึงนั้นเป็นการใช้โมเดอร์นาครึ่งโดสกระตุ้นในคนที่ฉีดโมเดอร์นาแบบเต็มโดสคือเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง แต่ว่าของไทยที่เอามาใช้กันนะตอนนี้ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกาศให้จะใช้เนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นเข็มที่สามของวัคซีนอื่นๆนะครับ เพราะเมืองไทยยังไม่มีการฉีดโมเดอร์นาเลย ดังนั้นก็คือเป็นการฉีดกระตุ้นสำหรับคนที่ฉีดซิโนแวค ซิโนฟาร์ม หรือ AstraZeneca นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไปเทียบกับงานอ้างอิงของทางเมืองนอกไม่ได้ว่าจะกระตุ้นได้ดีจริงหรือเปล่า ในความเป็นจริงแล้วอาจจะกระตุ้นก็เป็นไปได้แต่ไม่มีงานวิจัยรับรองว่าโมเดอร์นาแค่ครึ่งโดสจะกระตุ้นได้ดีจริงหรือไม่ สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับว่าถ้าเราจะจองร่างทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับแบบโมเดอร์นาครึ่งโดสนั้นจะห่างจากเข็มที่สองนานเท่าไหร่ ในความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าฉีดเป็นซิโนแวคกับซิโนฟาร์มซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตาย ภูมิคุ้มกันคงอยู่ไม่ยาวนานนัก แนะนำว่าอย่างน้อย สาม เดือนน่าจะกระตุ้นด้วยโมเดอร์นาได้นะครับ และถ้าเกิดคนที่ฉีดเป็น AstraZeneca เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองนะครับ ในความเห็นส่วนตัวเนื่องจาก AstraZeneca เป็นวัคซีนที่ภูมิคุ้มกันอยู่ได้ค่อนข้างยาวนานพอสมควรดังนั้น อย่างน้อย หก เดือนนะครับ ก็สามารถที่จะกระตุ้นเข็มที่สามด้วยโมเดอร์นาได้ครับ ส่วนคนที่จองนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะว่าถ้าเกิดจองในนามบุคคลได้หรือไม่ณตอนนี้นะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประกาศให้จองสำหรับทางองค์กรหรือบริษัทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะจองเข็มที่สามโมเดอร์นาแบบครึ่งโดสในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนั้น ในนามบุคคลยังจองไม่ได้นะครับ ส่วนการฉีดนะครับก็คือจะเริ่มมีการให้จองในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ โดยราคาจองแบบมัดจำนะครับก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งโดสนะครับ แล้วก็ รับการฉีดนะครับในเดือนมีนาคมครับ เชื่อว่ามีคนฟังของเราหลายคนนะครับที่จองวัคซีนโมเดอร์นากับทางโรงพยาบาลเอกชนไปแล้วและยังไม่ได้รับการฉีดเลยนะครับ ไม่ทราบว่ามีความเห็นอย่างไรกับกรณีนี้นะครับ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ส่วนใครที่อยากจะจองวัคซีนโมเดอร์นาผ่านองค์กรนะครับกับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท แต่เป็นแบบ ห้าสิบ ไมโครกรัมนะครับ มีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็อย่างไรอย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Beauty Talk Channel ด้วยครับ